สวัสดีนะครับก็วันนี้เป็นการทบทวนการ ที่จะเรียนของเรื่องของมาคอฟก่อน อันนี้จะเป็นตัวอย่างคล้ายๆกับตัวอย่างข้อสอบ แต่เป็นโจทย์การบ้านข้อ 7 หน้า 50 นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการซื้อของ 3 ชนิด ในการเปลี่ยนแปลงสถานะแต่ละสถานะนะครับ ในโจทย์ก็จะมีน้ำส้มองุ่นแอปเปิลนะครับ ในเดือนของเมษา ผู้ที่ดื่มน้ำทั้ง 3 ชนิดนี้เคยดื่มเป็นยังไงบ้าง ก็คือมีทั้งส้มเคยดื่ม 1,100 องุ่น 900 แอปเปิล 1,500 คน ต่อมาเนี่ยนะครับ ในเดือนพฤษภาคมเขามีเปลี่ยนนะ ผู้ที่ดื่มส้มไปเปลี่ยนเป็นองุ่น 385 นะครับ แล้วก็ส้มเปลี่ยนเป็นแอปเปิล550 ผู้ที่ดื่มองุ่นเปลี่ยนไปเป็นส้ม 270 และยังดื่มองุ่นอยู่ 405 คน ส่วนแอปเปิลเปลี่ยนไปส้ม 675 แอปเปิลเปลี่ยนไป องุ่น 375 จงสร้างตารางเมตริกคำถาม ก็เป็นเดือนเมษาพฤษภาเลยแล้วก็หาความน่าจะเป็น transition พร้อมทั้งสร้างตารางนะครับ แล้วก็จงสร้างค่าความน่าจะเป็นของ ตาราง transient ของมิถุนาแล้วก็วิเคราะห์อัตราส่วนเดือนมิถุนาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สร้าง ไดอะแกรมแสดงสถานะ แล้วก็หาความน่าจะเป็น ในสถานะคงตัวนะครับ นี่ก็ยากสุดที่ต้องแก้สมการที่เราทำกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะครับ เราก็ได้มาแล้วเราก็ดูตารางว่ามีอะไรบ้างส้มองุ่นแอปเปิลนะครับเราก็สร้างตารางก่อนเลย <coughs> ส้มองุ่นแอปเปิลนะครับ แล้วก็สร้างไปของเดือนซ้ายเป็นของมาจากไหนมาจากเดือนเมษาไปถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็สร้าง ส้มองุ่นแอปเปิล เสร็จแล้วเราก็ดูว่าเฮ้ยตอนเดือนแรกเนี่ยเมษาเนี่ยนะเมษาเขามีอยู่ 1,100 มี 900 แล้วก็ 1,500 ทั้งหมดมันต้องรวมกันเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะครับที่บอกว่า อะไรเป็นอะไรนะครับ ก็ เป็น 1,000 นี่แล้วก็นี่ลองดูถัดมา เขาบอกอะไรบ้าง เขาบอกว่าจากส้ม บอกแค่ไปองุ่น 385 แล้วก็มาเป็นแอปเปิล 550 นะครับ เพราะฉะนั้นที่เขาให้เราหาเองก็คือส้ม ส้มก็มาจาก 1,100 ลบด้วยที่ขององุ่น แล้วก็ลบด้วย 550 ของแอปเปิลก็จะกลายเป็นของส้มเหลือ 65 นะครับ ก็ทำอย่างนี้ไป ทั้งอันที่ 2 ก็เขาบอกมาเฉพาะแค่ว่าจากองุ่นเปลี่ยนเป็นส้ม แล้วก็ยังอยู่ที่องุ่นอีก 405 ฉะนั้นก็มีอยู่ 900 ก็ลบที่มีอยู่แล้วก็ 270 ลบกับ 405 เหลือ 225 แอปเปิลก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ยากก็คือแอปเปิลเนี่ยเขาบอกว่า แอปเปิลแล้วไปซื้อไปกินส้มเนี่ย 675 แอปเปิลแล้วไปกินองุ่นอีก 375 นะครับ ก็อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าแอปเปิลยังอยู่ที่แอปเปิลเท่าไหร่ ก็เอา 1,500 มีอยู่ 1,500 ลบ 675 กับลบ 375 ก็ได้ 1,500 นะครับ ก็รวมดู รวมกันทั้งหมดได้ 3,500 แนวนอนแนวตั้งเท่ากันไหมถ้าเท่ากัน โอเคแปลว่าทั้งหมดมีคนทั้งหมด 3,500 ไม่หายไปไหนอยู่ในนี้แหละนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวหา ตารางความน่าจะเป็นนะครับของแต่ละเดือน วิธีการทำง่ายๆที่เราได้จากตารางเมื่อกี้มาแล้วนะครับ มาหารด้วยยอดรวมของแต่ละ ผลไม้นะครับ อย่างส้มมีอยู่ 1,100 เนาะก็165 หาร 1,100 แล้วก็นี่385 หาร 1,100 550 หาร 1,100 แล้วก็หารทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นความน่าจะเป็นอันนี้ก็270 หารด้วยทั้งหมด 405 หารด้วย 900 225 หาร 900พอทำเสร็จออกมาปุ๊บนะครับ ก็หาอัตราส่วนออกมา กดค่าขึ้นที่เลขออกมาเลยกรึ๊บ0.15 0.35 ก็ปัดให้ง่ายๆ2ตำแหน่งพอแค่ตรงนี้ 3 ตัวนี้รวมกันต้องได้1นะครับ เพราะว่าส้มยังกินส้มส้มยังกินองุ่นแล้วส้มแอปเปิลอย่างนี้ แนวนอนก็ต้องรวมกันได้1ขององุ่นเหมือนกันนะครับ ก็ปัดให้มันเท่ากัน ถ้ากดเครื่องคิดเลขแล้วก็ปัดง่ายๆให้เลขลงตัว2ตำแหน่งง่ายๆนะครับ ทีนี้อยากเริ่มต้นก่อนเราก็ต้องหาค่าความน่าจะเป็นของเดือนแรกก่อนสตาร์ทที่เมษาก็บอกว่าทั้งหมดเนี้ยมีคนทั้งหมด 3,500 นะครับ แล้วก็ส้มเนี่ยมี 1,100 องุ่น 900 แล้วก็แอปเปิล 1,500 เพราะฉะนั้นก็ความน่าจะเป็นที่คนกินก็จะมาประมาณ ของส้มก่อน 1,100 หาร 3,500 ก็ได้ 0.31 แล้วก็ขององุ่น 900 หาร 3,500 ได้ 0.26 แล้วก็ อันนี้หาร 1,500 หาร 3,500 ได้ 0.43 ทั้งหมดรวมกันก็ปัดให้ได้ 1 เหมือนกันนะครับ ไม่ยาก เป็นความน่าจะเป็นของเดือนเมษาแล้ว พอเขาบอกของเดือนเมษาแล้วทำไงต่อครับ สร้างตาราง ตารางนี้มีอยู่แล้ว ส้มองุ่นแอปส้มองุ่นแอปเปิล ทีนี้ความน่าจะเป็นของเดือนเมษามาจากไหน มาจากเมื่อกี้ที่เราหาได้เพิ่งจะหาได้เมื่อกี้เองนะครับ แล้วก็มาใส่กรึบเข้าไป นี่ วิธีการหาค่าความน่าจะเป็นของเดือนถัดไปนะครับ ก็คือแต่ละสถานะจะไปกินอะไร เช่น เดือนพฤษภาถัดมานะครับเขาจะมากินส้ม กินส้มอยู่เท่าไหร่ ก็วิธีการก็คือเอาความน่าจะเป็นของกินส้มอยู่แล้วคูณกับกินส้ม ความน่าจะเป็นของกินองุ่นแล้วก็สุดท้ายมากินส้ม ความน่าจะเป็นของ เดือนที่แล้วคูณกับความน่าจะเป็นที่กลับมากินจากแอปเอามากินส้ม ทุกอย่างก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ดูตามสีเลยเห็นไหม อันนี้ 0.31 คูณ 0.15 บวก 0.26 คูณ 0.30 บวกด้วย 0.43 คูณ 0.45 ตัวนี้ก็จะเป็นของเดือน พฤษภาแต่เป็นของส้มนะครับ ก็ตั้งไว้ พอเสร็จแล้ว ทำทั้งส้มทั้งองุ่นทั้งแอปเปิล พอได้ทั้งส้มทั้งองุ่นทั้งแอปเปิลนะครับ ก็ คูณเลขออกมา สังเกตดีๆนะครับ 0.31 0.31 0.31 เหมือนกันหมดเห็นไหม อันนี้มาจากอะไรค่าความน่าจะเป็นของเดือน เมษายนนะครับ แล้วคุณที่จะกลับมากินส้มแล้วยังกินส้ม องุ่นแล้วกลับมากินส้ม แล้วก็นี่กลับมากินนี่เห็นไหมครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะได้ค่าออกมา นี่คือเดือนของพฤษภา พอได้เดือนพฤษภาเสร็จปุ๊บก็เอาพฤษภามาตั้งฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มิถุนายนบน เขาจะเอาของพฤษภาแล้วก็ของพฤษภาเมื่อกี้ที่หาได้มาใส่ 4ตำแหน่งแต่เมื่อกี้ก็ยังตารางนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมตรงกลางนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับวิธีการทำถัดมานะครับก็คือ เหมือนเดิม เอามาคูณกันแต่ละสีเลยเห็นไหมครับแต่ละช่องแนวตั้งคูณกันก็ถ้าเป็นของพฤษภาถ้ากินส้มก็ 0.3171 คูณด้วย 0.15 บวกด้วย 0.3329 คูณกับ 0.30 บวกด้วย 0.35 คูณ 0.45 แล้วก็คูณนี่ไปองุ่นไปแอป แล้วก็ทำทั้งส้มองุ่นแอปเปิลนะครับพอได้เสร็จปุ๊บ ผลแอปเปิลแล้วก็ได้ค่าออกมา นี่ก็ได้ของมิถุนาแล้วนะครับทำ2เดือนเอง เดือนมิถุนานะครับก็จะออกมาเป็นอย่างนี้สรุปนะครับของส้มองุ่นแอปเปิล ทำไงให้เป็นร้อยละนะครับก็ถามเป็นอัตราส่วนก็ไปคูณร้อยแล้วก็ปัดให้มันใกล้เคียงกับ1ที่สุดก็สรุปสัดส่วนของส้ม องุ่นแล้วก็แอปเปิล หลังจากทีนี้ได้ของมาแล้วก็เป็นของเป็นคิดเป็นร้อยละหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ของส้มขององุ่นของแอปเปิลนะครับก็รวมกันให้100ถัดมา เขียนไดอะแกรมก็เริ่มจาก3ไดอะแกรมง่ายๆก่อนก็มีส้มมีองุ่นมีแอปเปิล แล้วก็ดูจากตารางนะครับก็จะเป็นจากส้มที่เคยยังกินส้มอยู่ก็เป็น 0.15 ก็วนแล้วก็วน วนกลับเข้ามาหาตัวเองยังเป็น 0.15 อยู่นะครับแล้วก็ส้มมาเป็นองุ่น ทั้งหมด 0.35 นะครับก็จะเขียนเลข 0.35 เป็นค่าความน่าจะเป็นไว้บนเส้นนะครับบนเส้นและส้มมาเป็นแอปเปิลอีก 0.5 ก็จะเขียนค่าความน่าจะเป็นไว้ นะครับเพราะฉะนั้นถัดมา ส้มไปแล้วต่อไปก็เป็นองุ่นองุ่นยังกลับมากินองุ่นอยู่ 0.45 องุ่นกลับไปเป็นส้ม 0.3 แล้วก็องุ่นกลับไปเป็นแอปเปิลอีก 0.25 นะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายแล้วแอปเปิล ยังกินแอปเปิลอยู่ 0.3 แอปเปิลไปกินส้ม 0.45 แล้วก็แอปเปิลไปกินองุ่น 0.25 ก็ทำงี้นี่คือไดอะแกรมของตัว Markov Chain นะครับ อันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากที่สุดก็เป็นการหาความน่าจะเป็นในสถานะคงตัวนะครับคิดง่ายๆก็เขียนได้เลยนะครับ ให้ P1 P2 P3 นะครับแทน ผลไม้ที่อยู่ในสถานะคงตัวนะครับให้ P1 แทนส้มเมื่อ อยู่ในสภาวะคงตัวในชีทนี้จะเขียนแบบย่อหน่อยนะครับเมื่อคงตัว P2 อยู่แทนองุ่นนะครับเมื่อสภาวะคงตัว P3 แทนแอปเปิลเมื่อสภาวะคงตัวยังจำตารางได้อยู่นะครับก็เป็นใช้ตารางเดิมหมดเลยแต่ทีนี้จะมาเขียนเป็นสมการให้เอาตัวแนวตั้งของคนที่กลับมากินส้มทั้งหมด ก็เป็น 0.15 P1 บวก 0.30 P2 บวก 0.45 P3 เท่ากับ 1 P1 นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะได้แล้วดูแนวตั้งไว้ ถัดมาถ้าจะใช้ขององุ่นก็เป็นแนวตั้งขององุ่น เป็นสมการแล้วก็คูณกับ P1 P2 P3 และนี่ก็เป็นของ Apple เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัว ได้ P2 แล้วขององุ่นนะครับองุ่นก็ 0.35 P1 บวก 0.45 P2 บวก 0.25 P3 เท่ากับ P2 อันนี้ก็ในหนังสือไม่ค่อยได้เขียนไว้ก็เขียนเพิ่มไปเป็น1เป็น1เป็น1ข้างหน้า P ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถัดมาของตัว Apple ก็เป็น 0.5 P1 บวก 0.25 P2 บวก 0.30 P3 เป็นสมการที่3สุดท้ายจบด้วยสมการที่4 P1 บวก P2 บวก P3 เท่ากับ1หมายความว่าค่าความน่าจะเป็นของ คนที่กินส้มรวมกับคนที่กินองุ่นแล้วคนที่กินแอปเปิลได้เท่ากับ1ถัดมานะครับวิธีการแก้สมการย้ายกลับมาก่อนนะอันนี้ก็คือย้ายกลับมาฝั่งนี้ P1 ย้ายกลับมา จะบวกก็จะกลายเป็นลบ ฉะนั้นก็จะดูที่ขีดเส้นใต้เอาไว้ก็คือเอาที่1 P1 กับ P1 ตัวนี้มันลบกันนะครับ 0.15 ลบ 1.00 นะก็เลยจะเหลือลบ 0.85 P1 บวก 0.30 P2 บวก 0.45 P3 ย้ายศูนย์ไปฝั่งเฉยๆไม่มีอะไรให้เปลี่ยนเป็นสมการ1ใหม่เฉยๆนะครับก็ทำแบบนี้ทั้งสมการที่2และสมการที่3สมการที่2เหมือนกันย้าย P1 มาฝั่งนี้นะครับก็จะเหลือ P2 ย้าย P2 มาฝั่งนี้ ก็ตัวที่ไม่ทำอะไรกันก็เหมือนเดิม P2 มีทำอะไรกันก็คือลบ1 P2 กับบวก 0.45 P2 ก็เหลือลบ 0.55 P2 ย้ายศูนย์มาเฉยๆก็จะเป็น2ใหม่เฉยๆสมการที่3เหมือนกันนะครับ1 P3 เท่ากับ 0.5 P1 บวก 0.25 P2 บวก 0.30 P3 ย้าย1มาฝั่งนี้ย้าย1มาฝั่งนี้ปุ๊บก็เป็นลบงั้นก็เหลือลบ 0.7 P3 ตัวที่ไม่มีอะไรมาทำก็ยังอยู่เหมือนเดิมงั้นก็ย้ายศูนย์มาให้มันสวยงามเฉยๆ ทีนี้ก็เป็นลบหมดนะครับ ปุ๊บพอเป็นลบหมดอย่างนี้ลบแต่ละ P1 P2 P3 นะครับวิธีการทำก็เอาสัมประสิทธิ์หน้า จะตัด P1 ทิ้งเอาสัมประสิทธิ์หน้า P1 ระหว่างสมการที่1กับสมการที่2มาคูณไขว้กันนะครับ คูณไขว้กันอัน1สมการ 0.35 ก็จะได้มายาวๆสมการที่2คูณ 0.85 ก็ยาวๆไป วิธีการทำก็มาบวกกันเพื่อให้ตัด P1 หายไปพอบวกกันปุ๊บ P1 หายเหลือ P2 กับ P3 ก็ย้ายฝั่ง ย้าย P2 มาฝั่งนี้ จากลบอยู่ก็เป็นบวกแล้วก็ย้ายลงมาหารนั้นก็ได้ P2 เท่ากับ 1.02 P3 P3 ทำเหมือนกันแต่ทำให้ P2 หายสมการถัดมานะครับเอาสมการที่2กับ3เอาสัมประสิทธิ์หน้าสมการที่3ของ P2 ไปคูณไขว้กันเพราะฉะนั้นสมการที่2คูณ 0.25 สมการที่3คูณ 0.55 คูณไขว้กันออกมาปุ๊บ P2 ตัวนี้จะหายไปเพราะเอามาบวกกันสุดท้ายเอา2สมการนี้มาบวกกัน7กับ8มาบวกกัน นี่ก็บวกกันของ P1 บวกกันอันนี้บวกกันอันนี้บวกกันเพราะฉะนั้นก็จะเหลืออย่างนี้ ก็ย้ายฝั่งมาเป็น บวก เพราะฉะนั้น P1 ก็ย้ายฝั่งมาจาก 0.36 ก็ย้ายลงมาหารนะครับก็จะได้ P1 เท่ากับ 0.8896 P3 ฉะนั้นได้แล้วมาทำ2อันนี้ทำมาแทนในสมการ P1 บวก P2 บวก P3 เท่ากับ1นะครับแล้วก็ แก้สมการต่อมาเอา P2 ที่หาได้เมื่อกี้กับ P1 ที่หาได้เมื่อกี้นะครับมาแทนค่า พอแทนค่าได้ปุ๊บเอา3ตัวนี้มาบวกกันนะครับก็ได้ 2.9096 P3 เท่ากับ1ตอนย้ายฝั่งไปมันคูณอยู่จะไปหารก็เหลือ1ส่วนด้วย 2.9096 เพราะฉะนั้น P3 ก็เลย 0.3436 ถัดมาเอา P3 ไปแทนในสมการที่หาได้ P1 กับ P2 เมื่อกี้นะครับพอแทนได้ปุ๊บ 0.888 P3 ก็คือ 3436 แล้วก็ P2 ก็คือตัวนี้เข้าไปแทน พอเข้าไปแทนเสร็จปุ๊บก็จะได้ P3 แล้วได้ P1 แล้วได้ P2 แล้วก็ต่อไปพยายามปัดให้ได้เท่ากับ1นั้นตัวนี้ก็ปัดเข้ามาสถานะเนี่ยต้องได้1รวมกันก็ปัด 0.31 0.35 0.34 นะครับที่ทำให้เป็นร้อยละก็เอาไปคูณ 31% เอาไปคูณร้อยให้มันได้เป็นเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองไม่มีอะไรแค่นี้ก็สรุปแล้วว่าสถานะคงตัวของน้ำที่เขากินไปนะครับเมื่อระยะยาวแล้วของน้ำส้มน้ำองุ่นน้ำแอปเปิลเป็นดังนี้ส้ม 31% องุ่น 35% แอปเปิล 31% 34% แค่นี้เองก็ได้แล้วข้อ 1 ของเรื่อง Markov Chain